ลูกเราเกี้ยวกันยากยังเวลา
อ๋อ มีสมากินเลย
เนี่ยจำมวยเอาก่อนเลยเหรอ
อ๋อเราอยู่ในห้องแล้วแม่แต่เลยเราว่ามันก็ไม่แน่ดิ
มันเข้าไปอยู่เหรอ
เดี๋ยว
ฮะ
ดังเกี้ยวคนกัน
เลื่อยอยู่ในบ้านนั่นเลย
ดีครับ
ซึ่งนี่มันเลื่อยก้าววันนี้ผมปิดตู้ไว้ทีนี้
อยู่มุมนี้
อยู่ด้านนี้
เออ
ฟันกูแต่อื่นคนวะ
กูสู้บอยเนาะกูบอยใช่
ลูกไปอยู่ตรงน้อย
มึงเดินไหนอันใดมั้ย
น้อยไปนั่งตรงน้อย
รถได้เลย
ออกกลับมา
รถได้เลยรถได้เลยรถได้เลย
กินข้าวเปลืออยู่
นั่นแหละอยู่มุมนั้นนะ ใกล้ตาดูใกล้ตาดู
เดี๋ยวพอมัน ออกมามัน
เดี๋ยวถ้าว่ามันก็อยู่แรงห้ามกันไว้อะทุกคนห้ามกัน
ไอ้เกินไว้หน่อยหยุดนะ
ใกล้ตาดู
ไอ้เกินไว้หน่อย
ตาดูออกตาดูออก
คนแรงห้ามเสียงดังเลยนะ
ตาดูออกก็ได้
ไม่ลงเลยจากฐาน อ่ะเดี๋ยวครับ ยังไม่รู้ว่านะ เราเรียกว่าอยู่ไหน ได้ไหมไง
อยู่ใน ว่าอยู่ในว่าอยู่ข้างหลัง
เอาเลยกันพบกัน
บอกได้
มัน
ตกกันเดียว
นั่นแหละ
โอ้โหต้องเลย
บอกล่าเลยคน
ดูนะดูนะ
ระวังระวัง
แต่ว่าขึ้นบองนะ
ครับครับ
ไม่ขึ้นที่ไม่ขึ้นที่ พี่แหลมพี่แหลมพี่แหลม
อันนี้เปิดได้ไหม
เปิดได้เปิดได้
เออลูกเจ๊ลูกเจ๊มาพื้นลูกเจ๊ลูกเจ๊
หยอกไปนู่น
มันบอกเล่ามัน
มัน
แต่ว่า
มัน บอกล่ามาช่วย
เดี๋ยวนะ ไก่เชือกที่
ไปอยู่ที่บ้านวะ
มาเล็กไว้บนนี้
โอ้มาเยี่ยม
เอาได้
น้องไก่เจ็บวะ
รอบเม็ดน้อยได้
น้องมายืนกลาง
ต้องเม็ด
น้องยืนกลางก็ได้น้องช่วยนี่ระวังนะ กดหัวลงล่าง
โอ้ตายจุ้ง
อะไรนะ
โอ้ยจะไปอยู่ที่บ้าน
น้องตั้ง
ระวังเลย
เราลงอ้างก่อน
หนึ่ง
เดี๋ยวคอมไปเลย
สอง
หนึ่งสองสาม
งูจงอางนะคะเป็น งูที่ติดพรบ แต่ว่ามีคนที่ ล่า ขายแล้วก็เลี้ยงว่าส่งออกว่าจำนายอัน จะทำให้ติด เมื่อว่ามีคนแจ้งตำรวจทำให้เราติด
มีความ
คุก
ไม่บางทีมัน
ติดคุกไม่เกิน10 ปีปรับไม่เกิน1 ล้านบาท
บางทีมัน ก้าวมา
มันเป็นงูที่สำคัญต่อการแพทย์
จะมีอาหารพวกงูเล็ก
เป็นงูสำคัญต่อการแพทย์เขาจะเอาพิษงูไปทำเซรุ่ม
มันจะกินงูเล็ก แต่บางที
งู จงอางนะคะหัวบงล่าตาย เป็นงูที่มี ระบบ ปิดต่อระบบประสาทเป็นหลักนะคะ จะทำให้เมื่อว่าพอโตกัดเข้าไปแล้วจะมีอาการ นั่งตาตกงวง
วงครึ่ง
ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณมาก
ครับผม
อันเลี้ยมนะ
ไปโยกน้ำย่างต่อ
ขอบคุณมากมากลูกพี่
ครับผม
บ้านก่อตาเลย
อ๋อ
เขาอย่างจากมือละ